สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับผม พ่อน้องน้ำอิงไทบ้าน Official ครับผม มาเฮ็ดอยากให้กินอีกแล้วครับผม มื้อนี้สิแกงเห็ดครับ แกงเห็ด เห็ดขอนเห็ดบดบ้านเฮานี่แหละครับผม เริ่มจากตำพริกครับ เอาพริกห้าหน่วยครับผม ใส่เกลือครับ กันพริกกระเด็นครับ ตำพริกกันเลย ครับ บ่ต้องตำแหลก ครับ ลงหม้อแล้วครับ ตำแล้วก็ตักลงหม้อเลย น้ำยานางครับ ซื้อแบบสำเร็จมาครับ บ่ต้องใส่น้ำหลายครับ ใส่น้ำพอดี เอาเจาะท่วมเห็ดเนี่ย ใส่เบิ่งก่อนครับว่ามันท่วมเห็ดบ่ เฮ็ดแต่แกงแต่อ่อม มื้อนี้มาแกงเห็ดครับ เอ้ย เต้า เฮ็ดแต่อ่อมหลายกะ มาแกงมื้อนี้ ใส่จักหน้อยหนึ่ง พอได้ซดน้ำ เอาเจาะ บ่ต้องใส่หลายครับ เดี๋ยวน้ำจากในเห็ดมันก็ออกมาครับ ใส่พอดีเนี่ย เอาเจาะ ปรุงเลยครับ ใส่ผงชูรส บรรยากาศมื้อนี้ก็ฮ้อนฮ้อนกระดอกกระเดี้ยครับผม บ่เป็นตาอยู่ กินไอติมเบิดสองแท่งก็บ่เซาฮ้อนอยู่ ว่าดีขึ้นครับ ปลาร้าครับผม ใส่จักสองช้อนก็พอ พอหันใส่เกลือ ตอนตำพริกแล้วครับ เดี๋ยวมันจะเค็มครับผม เรียบร้อยแล้ว ปรุงเรียบร้อยแล้วครับไปข้างหม้อเลยครับ เอาไปข้างไฟมันข้างหม้อ มื้อนี้เฮ็ดเมนูง่ายๆครับผม แกงเห็ดขอนเห็ดบด กินง่ายๆมื้อนี้ มื้อนี้ ก็ใส่แต่ผักอีตูครับ ผักอีตู อันนี้ผักกระแยงครับผมปลูกไว้ บ่หลายมันได้ดอก มื้อนี้ใส่ผักกระแยงนำให้เพิ่มความหอมครับผม ก็ฝากไว้คือเก่าล่ะครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำนะครับ ฝากบอกพี่บอกน้องนำแน่ ฝากนะครับ เบิ่งหม้อกันครับเป็นแนวใด ฮ้อนโอ้ยฮ้อนเถอะ ไก่ไฟ กำลังเดือดครับ คนเล็กน้อย มันสุกบ่ยากนะครับเห็ดใส่เวลาคราวเดียว เมนูง่ายๆมื้อนี้กินง่ายๆ เฮ็ดกินข้าวเช้าข้าวงายข้าวเที่ยงนะครับ รอแป๊บหนึ่งให้ไฟนี่ บ่คืนใส่แก๊สใส่ถ่านเนาะ ฟืนเอาใจยากครับ เห็ดนี่ก็แกงใส่ผักติ้วก็ได้ครับ ใส่ผักติ้ว ตะกี้แต่พอเพิ่นพานเก็บเห็ดขอนอันน้ำปลาครับ เพิ่นแกงใส่อิหยังเขาเอิ้น ใบส้มตีนงัวครับแซ่บแซ่บ บ่มีเครื่องปรุงหยังนะครับ มีเห็ดกับแจ่วบองกับใบส้มตีนงัวนะ แกงมาเจาะแซ่บเสย ตะกี้ถ้าพ่อเพิ่นมาเฮ็ดครับ มาล้างถ้าพ่อ เพิ่นพาเฮ็ดพากิน กินง่ายอยู่ง่าย เริ่มเดือดแล้วครับหมอ นะ ใส่น้ำหลายพอตัวนี้ครับ เอาไปมาสิลวงน้ำแล้ววะนี่ เป็นตะลวงน้ำเลย น้ำเห็ดออกหลายกว่าเก่า ปิดฝาหม้อไว้จะเข้าครับ เบิ่งพอซีมไป มาซีมเบิ่งเลยครับ น่าสิลวงน้ำแล้ววะนี่ ซีมเบิ่งครับผม พอดีครับแซ่บ ใส่ผักเลยครับ สุกแล้ว คนเข้ากันจักหน่อยครับ เป็นไงครับสีสันน่ากินบ่ มาได้อครับมากินแกงเห็ดนำกันบัดนี้ นะครับปิดฝาไว้จักหน่อยครับไปเตรียม ถ้วยเตรียมซ้ำก่อนบัดนี้ เอาครับก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำไว้ด้วยครับสวัสดีครับ